เพื่อนเกษตร EP นี้ดนพาทุกคนมาอยู่ที่สวนนำสุขอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาครับ สวนแห่งนี้ได้รับเป็นสวนต้นแบบพืชผักปลอดสารพิษครับทำให้สวนนำสุขได้มีโอกาสนำสินค้าภายในสวนขึ้นสู่ตลาดพรีเมียมเต็มรูปแบบครับ โดยในจังหวัดสงขลานั้นก็มีหลายแห่งด้วยกันที่จัดจำหน่ายสินค้าภายในสวนนำสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสีเขียว ตลาดสยาม หรือแม้กระทั่งตลาดสุขภาพภายในโรงพยาบาลอีกหลายแห่งครับ อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้สาวนุ้ยสวนนำสุขพลิกสวนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสวนที่มีผลผลิตสู่ตลาดพรีเมียมครับ วันนี้ร่วมหาคำตอบพร้อมกันในเพื่อนเกษตร EP นี้ครับ ทุกคนครับและตอนนี้ผมได้นั่งอยู่กับสาวนุ้ยสวนนำสุขเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับพี่สาวนุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
โดนเรียกสั้นๆว่าพี่นุ้ยก็แล้วกันนะครับ
จ้า
ครับพี่นุ้ยอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของพี่นุ้ยที่ทำให้เปลี่ยนสวนปกติธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นที่ผลิตสินค้าสู่ตลาดพรีเมียมครับพี่นุ้ยเล่าให้ผมฟังหน่อย
เดิมทีพี่ก็ทำงานประจำนะพอออกจากงานประจำพี่ก็กลับบ้านพอกลับบ้านรายได้เราก็ต้องมีเหมือนเดิมภาระหนี้สินเราก็ยังคงมีอยู่นะน้องนนท์นะ พี่ก็กลับมามองว่าพี่ก็มีสวนที่พ่อแม่ทิ้งไว้เดิมทีพ่อพี่ก็ปลูกเป็นพืชชิงเดี่ยวก็คือสวนยางพาราเดิมทีพี่ก็ไม่มีความรู้ในเรื่องเกษตร
ครับ
ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะเราจะทำอะไรก็ตามแต่เหมือนพี่จะกลับมาทำเกษตร พี่ต้องศึกษาหาความรู้ก่อนเป็นระดับแรกศึกษาหาความรู้ในเรื่องของพืช แต่ละชนิดว่าพืชชนิดไหนเหมาะ กับสวนเราบ้างศึกษาหาความรู้ในเรื่องของดินว่าดินเราเป็นอย่างไรเราต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องของปุ๋ยเพราะเราต้องการปลูกพืชปลอดภัย เมื่อพี่ได้องค์ความรู้เหล่านี้เสร็จแล้วพี่ก็ไปในเรื่องราวของการตลาดซึ่งการตลาดนำผลผลิตนะคะ พี่ก็ต้องไปมองหากลุ่มตลาดนะคะน้องดนว่าถ้าพี่จะปลูกพืชชนิดเนี้ยอย่างพี่จะปลูกข้าวโพดหวานทานดิบของพี่เนี่ยกลุ่มตลาดของพี่คือตลาดพรีเมียมพี่ต้องทำอย่างไรกับขั้นตอนตรงนั้นก็คือการเรื่องราวของการสร้างมาตรฐานเมื่อพี่ปลูกแล้วพี่ก็ต้องไปเน้นในเรื่องของความปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะ
ข่าวว่าสวนนำสุขเนี่ยได้รับมาตรฐานหลายใบเลยใช่ไหมครับพี่นุ้ยครับตัวอย่างง่ายๆหน่อย
ใช่ค่ะ พี่ได้รับมาตรฐานโครงการ สวนต้นแบบของจังหวัดสงขลาในเรื่องราวของอาหารปลอดภัยพี่ได้รับมาตรฐาน GP พืชจากกรมวิชาการเกษตรซึ่งเป็นมาตรฐานในการส่งออกแล้วก็อยู่ในห้างอย่างเช่นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแมคโครได้นะคะ
สุดยอดมากครับพี่นุ้ย
คือพี่ใช้สโลแกนว่าสวนนำสุขปลูกด้วยใจปลอดภัยไร้สารพิษ คือพี่ต้องการให้ทุกคนผู้บริโภคของพี่ทาน อาหารที่ปลอดภัยค่ะรู้ที่มาของการกินค่ะ
คือสร้างความมั่นใจให้กับ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าของเรานั่นเองครับ
แล้วก็การสร้างแบรนด์นะคะการสร้างแบรนด์เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กันนะคะน้องโดนเราทำสวนเราต้องสร้างแบรนด์ให้คนจดจำ อย่างพี่ต้องมีชื่อของสวนก็คือสวนนำสุขรวมถึงการสร้างบุคลิกภาพที่พี่แต่งชุดไทยในวันนี้ถือว่าเป็นการสร้างบุคลิกภาพให้น่าจดจำให้น่าเชื่อถือและสร้างมูลค่า ของสินค้าและสร้างมูลค่าของตัวพี่เองนะคะอย่างกรณีพี่จะส่งเสริมชุมชนที่นี่ให้ปลูกถั่วใต้ดินหรือว่าถั่วลิสงนะคะ แต่พี่รับซื้อถั่วลิสงสดจากชาวบ้านในชุมชนแล้วก็พี่มาแปรรูปถั่วลิสงด้วยการต้มแต่เราพี่เพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการใช้วัตถุธรรมชาติในการใส่ ถั่วลิสงอย่างเช่นการใส่กะลาแล้วก็ใส่จากที่เราใส่ถุงหิ้วธรรมดาที่น้องเห็นตามท้องตลาดพี่จะใช้ถุงกระดาษและตั้มตราสวนนำสุขค่ะ
ก็คือว่าเพิ่มความเป็นแบรนด์เข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์นั่นเอง
ใช่ค่ะ คือความสร้างความโดดเด่น
อ๋อใช่ครับอย่างที่พี่ใส่ชุดไทยเนี่ยก็ทำให้คนจดจำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าของสวนนำสุขมาแล้วใส่ชุดไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กันก็คือการวางแผนแบบมืออาชีพเราต้องเป็นนักธุรกิจการเกษตรแบบมืออาชีพเราต้องมีการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพราะถ้าเราไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราก็จะไม่รู้ต้นทุนว่าพืชในแต่ละปีที่เราปลูกไป ค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์ เป็นอย่างไรบ้างความเสียหายอย่างช่วงฤดูฝนแบบนี้เราก็จะเกิดความเสียหายแต่ถ้าเราสามารถวางแผนการจัดการได้เราก็มีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนนะคะ
นี่คือเป็นเคล็ดลับนะครับของสวนนำสุขที่ทำให้สวนนำสุขได้ก้าวไปสู่ตลาดพรีเมียมอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนครับโดนสรุปให้ทุกคนฟังคร่าวๆนะครับข้อแรกเลยที่พี่นุ้ยมีนั่นก็คือการศึกษาหาความรู้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนั่นเองครับ อย่างที่สองเลยก็คือพี่นุ้ยเริ่มทำการตลาดโดยการหากลุ่มเป้าหมายว่าสินค้าของเราเนี่ยเหมาะกับใคร
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาทำผลิตภัณฑ์เราให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
อ่า ใช่ค่ะ
อย่างที่สโลแกนสวนนำสุขก็คือการตลาดนำผลผลิตนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่3ครับนั่นคือการสร้างแบรนด์ให้น่าจดจำครับ
ใช่ค่ะ
พี่นุ้ยใส่ชุดไทย พี่นุ้ยมีความสะอาดในร้านค้า
ใช่
ที่เวลาไปขายของ
การจัดร้าน
การจัดร้านใช่ไหมครับ
ให้น่าซื้อ
ใช่ครับ สุดท้ายเลยที่ผมว่าน่าจะเป็นตัวสร้างความยั่งยืนให้กับสวนนำสุขเลยนั่นคือการบริหารจัดการของสวนครับ ซึ่งพี่นุ้ยได้มีการวางแผนตลอดเวลาว่าเวลานี้ควรจะปลูกอะไรนะครับ เวลานู้ควรจะทำอะไรต่อนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปผมมาจนจบนะครับ วันนี้หวังว่าคลิปผมน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดลด้วยนะครับ วันนี้ผมและพี่นุ้ยขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ